วันละ 80 บาท
อิ่มด้วย วันละ 80 บาท
โอ้โห ได้มันได้อะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่เอกจะทานไปกี่กิโล แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยหมดไปกี่ลูกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเหมียวน้อยชวนหิวนะคะ ก็ชวนทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์นะคะ วันนี้เรามีพี่เอกนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวกับเราเช้านี้ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ค่ะที่นี่นะคะ รู้สึกว่าราคาไม่แพงด้วยเนาะพี่เอก
ใช่ครับ80 บาทเอง
80 บาทเอง กินได้ไม่อั้นดูนี่พี่เอก
อืม นี่ชามที่สามเลยนะ
ชามที่3แล้วนะคะ เราสามารถเดินไปตักลูกชิ้นได้เองเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทานเส้นทานอะไรด้วยเนี่ย ก็คือต้องเดินไปเข้าคิวนิดนึงเนาะแล้วก็ให้เขาลวกเส้นให้เอาพี่เอกทานก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ <laughs>
เดี๋ยวหยงบรรยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะคะหยงกับพี่เอกเนี่ยจะทานกันไปได้กี่ชามนี่หยงเพิ่งหมดไปชามแรกนะคะ
อืม อืม
หยงลองทานเป็นเย็นตาโฟอร่อยมากแบบว่า
อืม
รสชาติเหมือนแบบทานก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟเลย แบบว่ารสชาติแบบ ได้ความเป็นเย็นตาโฟแบบแล้วก็ถ้าใครอยากจะทานแบบต้มยำเนี่ยก็คือสามารถปรุงเองได้เลยนะคะ แบบว่าเลือกความเผ็ดอะไรได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ส่วนในของลูกชิ้นปลาเนี่ยเขามีมาให้หลากหลายเลยเนาะ
ใช่ มันมีสั่งให้เส้นหลากหลายเลยครับแล้วมีแต่อันนี้พี่สั่งเป็นเกาเหลา
เส้นก็หลากหลาย นี่สั่งเป็นเกาเหลาก็คือเขาให้น้ำซุปมาถูกไหมแล้วก็ไปตักลูกชิ้น
เกาเหลาก็ ใช่ ใช่ฮะ กับถั่วงอกเออใช่
แล้วก็ตักลูกชิ้นเองนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะมีทั้งเหมือนเต้าหู้ปลา มีลูกชิ้นปลากลมๆนะคะ ที่เป็นพื้นฐานเนาะ มีแบบ
อืม
ลูกชิ้นแคระด้วยนะคะ แล้วก็ของเด็ดเลย
ลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ย
ลูกชิ้นทอดก็มี
ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งทอดก็มี แล้วก็มีเกี๊ยวปลาใช่ไหม เกี๊ยวปลานี่รู้สึกแบบหมดเร็วมากนะ
อืม
ถ้าใครจะแบบทานเนี่ยต้องโหรีบมาตักเลยนะ
เออ
แบบเมื่อกี้หยกมาไม่ทันแล้วค่ะ
อืม
หมดค่ะ หมดอย่างแรกเลยนะคะตัวเกี๊ยวปลานะคะโอเค
อืม
เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่า ไม่แบบรบกวนพี่เอกดูว่าวันนี้พี่เอกจะทานไปได้สักกี่โล
ใช่ครับ
เมื่อกี้ไปละกี่โล ถึงโลไหมถึงโลไหมสองชามยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่ะ
ยังไม่ถึง
นี่ชามที่สามน่าจะโลห้าแล้ว
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่เอกจะทานไปกี่กิโล แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยหมดไปกี่ลูกนะคะ 80 บาทนี่สงสารร้านเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปเติมก่อนนะ เดี๋ยวไปเติมก่อนนะ ค่ะ แล้วก็ที่เราบอกนะคะ ว่าที่นี่มีลูกชิ้นมากมาย เดี๋ยวหยงจะแบบรีวิวให้ทีละตัวเลยนะคะ อันนี้ตัวโปรด มันคือเจ้าลูกชิ้นปลากลมๆนั่นเอง
อืม
อันนี้แบบโหทานแล้วแบบไม่มีก้างเลยนะ แล้วก็แบบลื่นนะคะ
อืม
กินง่ายมาก อันนี้ของโปรดหยงเลยนะคะ
ใช่
เวลาไปทานลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ย อันนี้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งที่หยงชอบมากนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีตัวที่เป็นเหมือนเต้าหู้ปลาให้เรานะคะ ใครที่ชอบกินพวกเต้าหู้ปลานี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ
อืม
อันนี้อร่อยมากก็จะออกรสชาติหวานๆนิดนึงเนาะนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นแบบ ลูกชิ้นปลาแบบเป็นแผ่นอะ เหมือนลูกชิ้นปลาทอดนะคะ เป็นแผ่นนี้
อืม
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน รสชาติก็คล้ายๆเต้าหู้ปลานะคะ จะมีความเหนียวหนึบเหนียวหนึบหน่อยเหนียวหนึบนะคะ แล้วก็ ยังมีเป็นที่เป็นลูกชิ้นแคระอันนี้เป็นลูกชิ้นแคระนะคะ เป็นแบบไม่มีเต้าหู้แต่ถ้าใครที่ชอบแบบมีเต้าหู้เขาก็มีมาให้เหมือนกัน นี่บอกแล้วว่าแบบ ลูกชิ้นปลาที่นี่มีหลากหลายจริง ๆ กินแล้วไม่เบื่อเลยนี่ชามที่2แล้วนะชามที่2แล้วก็นี่นะคะที่เมื่อกี้บอกนะคะ มีเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดด้วยนะคะนี่ ใครที่ชอบกินลูกชิ้นทอดเนี่ยอันนี้ใช้ได้ไม่แบบเด็ดเหมือนกันนะคะ ว่าไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายที่บอกหมดเร็วมาก หมดเร็วมาก เพราะว่ามันคือเกี๊ยวปลาไม่อั้นนะทุกคนนี่เกี๊ยวปลาไม่อั้นนะคะ จุกๆนะคะแล้วก็ไม่คาวเลย คือแบบบางทีเนี่ยที่เราเคยไปกินบางร้านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเกี๊ยวปลาทานไปแล้วเอ้ยคาวคาวคาวแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยจะคาวไหมนะคะเขารีบลวกจะคาวไหมไม่คาวเลยค่ะทุกคนแบบทำมาดีมากนะคะ แล้วก็หมดเร็วมากนะคะ ใครที่แบบว่าเดินมาต่อคิวแล้วเห็นเนี่ยต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะนี่หยงแบบว่าแนะนำ
ใช่ หมดจนเรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยเนาะ
ใช่
นี่แบบได้มา1อันเองนะคะ นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลาทั้งหมดที่มีที่ร้านนี้นะคะ ใครที่สนใจนี่มาลองได้ค่ะ ชอบอันไหนก็ตักซ้ำตักซ้ำได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูวันพี่เอกจะทานไปเท่าไหร่นะคะ
เนี่ยชามที่สามแล้วจะโลครึ่งแล้ว
<laughs> ชามที่3แล้ว พี่เอกนี่เป็นครั้งแรกที่แบบกินเหมือนบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวเลยไหมคะ
ใช่ครับไม่เพราะพี่ไม่ค่อยได้มาบุฟเฟ่ต์แบบนี้เท่าไหร่นะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้แบบเราเคยกินแบบว่าราเมงอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหมเคยไหม
อืม ไม่ค่อยเห็นบุฟเฟ่ต์ราเมงเลยอ่ะเออแต่ชอ๋บกินพวกตระกูลราเมงมากกว่านะ
อ อ
อืม ใช่
รู้สึกเป็นไงคะแบบทานง่ายไหมหรือว่า
ทานง่ายเลยครับอะไรเงี้ยเออแต่เชื่อว่ามันคุ้มเกินค่าครับสำหรับคนทั่วไปเลยครับ
อ๋อทานง่าย <laughs> คนทั่วไปก็คุ้มแล้วค่ะพี่เอกยิ่ง
ใช่ ยิ่งคุ้มอ่ะ
คุ้มหนัก <laughs> คุ้ม
ชามที่ ชามที่สี่อะมั้งเนี่ย
ชามที่สี่
จะ2 โลแล้ว
อ๋ออันนี้เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนรสชาติเนอะตอนแรกกินเหมือนน้ำใสใช่ปะ
ตอนแรกกินเหมือนเกาเหลาน้ำใส
เกาเหลาน้ำใสอันนี้เป็นต้มยำต้มยำต้มยำเองถูกไหม
ตอนนี้บะหมี่บ้างแล้ว ต้อง ใช่เออ
<laughs> มีบะหมี่นะคะคนอื่นเขากินแต่ลูกชิ้นเนาะพี่เอกนี่เขาแบบว่าเส้นก็ได้
เออ
<laughs> เส้นก็ได้ลูกชิ้นก็ดี
ใช่
อ๋อเมื่อกี้เห็นแอบพูดบอกว่าอะไรนะ ค่ารถที่มาเนี่ยอาจจะแพงกว่าค่าข้าวที่กินมื้อนี้ถูกไหม
เออใช่ ค่ารถง่ายแพงกว่าค่าบุฟเฟ่ต์อีกอะ แท็กซี่หลักร้อยเลยพวกเนี้ย
<laughs> แท็กซี่หลักร้อยเว้ยกินหลัก80 บาทไม่ถึงร้อยอะ
เออเออเออ
คือจริงๆหยงว่ามันราคาประมาณเหมือนกินแบบเขาเรียกอะไรอะก๋วยเตี๋ยวพิเศษอะไรอย่างเงี้ยชามนึง
ใช่ อืม
แต่อันนี้คือเราแบบตักได้ไม่อั้นเนอะแล้วแต่เราเลยอยากกินอะไรถูกป่ะ
ใช่แต่คิดว่ามันง่ายคุ้มสำหรับคนบ้านแถวนี้แหละเออโคตรคุ้มเลยแหละบ้าน
เออ <laughs> จริงจริงใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยโลตัสบางแคนะอยู่ว่าเดินมากินเนี่ยทุกวันอะคุ้มมากคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆหรือจริงๆที่ร้านอะแบบไม่บุฟเฟ่เขาก็มีค่ะ50 บาททานชามเดียวก็ได้
ใช่ ใช่ อืม ใช่
แต่บวกอีก30ก็คือบุฟเฟ่ต์แล้วนะ
อื
ยังไงบุฟเฟ่ก็คุ้มจริงๆค่ะร้านนี้นะคะ
อืมกินวันละ80 บาท30 วันใครใครอยากประหยัดงบมากินเออ้
โอ อย่างว่าอย่างพี่เอก็อยู่กับคุ้มนะ
เออ เดือนละ2,400เออเดือนละ2,400เออ
แต่ก็แนะนำให้มาแบบช่วงนี้ร้านอาจจะเพิ่งเปิดเนาะก็คนอาจจะเยอะนะคะถ้ามาตอนเช้าก็ยังทันอยู่แต่ว่า
เออ ใช่ก็แบบ
ไม่รู้ว่าแบบช่วงสายๆเนี่ยแบบวัตถุดิบจะหมดไหมอะไรอย่างนี้เนาะ
เออแบบมาตอนเช้ากินแล้วอิ่มอิ่มยัง
ยันเย็นๆ
อิ่มยังพรุ่งนี้อ่ะเออ
<laughs> อิ่มยันเย็นไปเลย
เนี่ยคุมงบได้ดีแล้วอิ่มอิ่มด้วย
วันละ 80 บาท
วันละ80 บาท
โอ้โห
แค่เดือนละ2,400อ่ะ
<laughs> อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหิวน้ำนะคะที่นี่น้ำไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะถ้าเป็นน้ำเปล่านี่ก็ขวดละ10
อืม
บาทนะคะอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครแบบอยากจะทานเป็นมีใส่น้ำแข็งเนี่ยก็คือ2
อืม
บาทนะคะอันนี้ตักน้ำแข็งได้ไม่อั้นตักน้ำแข็งได้ไม่อั้น2 บาทแล้วก็ตักได้รัวๆเหมือนกันนะคะแต่ที่นี่นะคะก็เนื่องจากราคาไม่ได้แพงมากเนาะถ้าเกิดว่าทานเหลือเลยเนี่ยอาจจะมีค่าปรับนิดนึง59
อืม
บาทเองก็ราคาเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเรามาทานกันขนาดนี้ก็ไม่ทานเหลือดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
พี่เองไม่เหลืออยู่แล้วนะคะกลัวไม่พอมากกว่านะคะเมื่อกี้เห็นแบบโอ้โห
ไม่เหลือ ไม่พอ
คุณป้าแบบว่าลวกลูกชิ้นรัวๆนะคะมาเกือบไม่ทันเลยนะคะเติมเติมเติมนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อิ่มกันแล้วนะคะจะนั่งทั้งวันก็ไม่ไหวนะคะเกรงใจทางร้านนะคะ
ใช่ ครับ
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในเหมียวน้อยชวนหิว EP หน้านะคะว่าเราจะพาไปทานที่ไหนนะคะตอนนี้นอกจากที่เราจะพาไปทานบุฟเฟ่ต์แบบ grand ๆกันแล้วนะคะเราก็มาทานแบบว่าอุ๊ย local local กันบ้างนะคะอยู่ในงบอันนี้จริงอย่างที่พี่เอ็กซ์บอกทิปเมื่อกี้แบบดีมากเลยนะ
อ่า
ก็คือใครที่อยากจะแบบว่า
ประหยัดงบเออ
ประหยัดงบ
คุมงบไงเออ
เรา plan ได้นะแบบวัน
วันละแปดวันละ 80 บาท
หนึ่ง 80 บาททาน
วันละ 80 บาทเดือนละ 2,400
มื้อเดียว มื้อเดียวเอาให้มันแบบว่าไปอิ่มทั้งวันนะทำ IF 23นะ
หรือไม่ก็ทั้งปีอ่ะเออก็
เอานี่คำนวณ
28,800 บาท
ทั้งปีแค่20,000 กว่าบาทนี่คำนวณไว้ทั้งปี
เออคนกินลูกชิ้นปีนึงเลยอ่ะ
กิน ก๋วยเตี๋ยวปลาไป1 ปีอ่ะทุกคนนะลองดูนะคะใครที่บ้านอยู่แถวนี้นะคะคุมงบได้ในราคา80 บาทต่อมื้อนะคะทานอิ่มๆจุกๆไปเลยนะคะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากนะคะที่มาทานด้วยกันวันนี้ยังทานไม่เสร็จเลยนะ
ครับผม ใช่อะ
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในเหมียวน้อยชวนหิว EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเหมียวน้อยชวนหิวในทุกๆ EP นะคะ